เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเอ่อมันไม่ได้แค่ร้องเพลงเพราะ แต่มันทรงพลังมาก มากขนาดที่หลายคนบอกว่าปลุกจิตวิญญาณของวงการเพลงที่เหมือนจะหลับไปกว่า สามสิบ ปีให้กลับมาลุกโชนได้อีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ที่ชื่อ ต้นข้าวสุปริยา เด็กสาวที่เสียงของเธอเหมือนมีมนต์สะกด ให้คนทั้งประเทศต้องหยุดฟังเลยครับ
เรื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันมันไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์อย่างเดียวนะคะ แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า อะไรอยู่เบื้องหลังเสียงมหัศจรรย์นี้ ตั้งแต่ชีวิตในห้องเช่าเล็ก ๆ สู่การทุบสถิติแชมป์ตั้ง หกสิบแปด สมัย และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลย คือเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ที่อาจจะส่งชื่อเธอ แล้วก็เพลงลูกทุ่งไทยไปปักธงอยู่ใจกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กเลย โห ซึ่งความหมายมันไปไกลกว่าเรื่องชัยชนะส่วนตัวเยอะเลยนะคะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันไปไกลกว่าแค่เด็กคนหนึ่งร้องเพลงเก่งจริง ๆ ด้วย ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เข้าใจปรากฏการณ์นี้แบบลึกซึ้งจริง ๆ เราคงต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเธอก่อนเลย ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันไม่ได้สวยหรูเลย
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นของเธอนี่แหละ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมด คือน้องต้นข้าวไม่ได้โตมาในครอบครัวนักดนตรีที่มีฐานะ ไม่ได้เรียนโรงเรียนสอนร้องเพลงแพงๆเลย แต่เติบโตมากับคุณย่าในห้องเช่าเล็ก ๆ ที่กาญจนบุรี หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน ซึ่งคุณย่านี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ เพราะท่านเคยเป็นนักร้องตามห้องอาหารมาก่อน
อ๋อ แสดงว่าสายเลือดศิลปินมาจากตรงนี้นี่เอง แต่มันก็น่าคิดนะครับการที่เอ่อไม่ได้เรียนร้องเพลงเป็นระบบ แต่ฝึกจากการร้องคาราโอเกะกับคุณย่าทุกวัน ในห้องเช่ามันส่งผลต่อเสียงของเธอยังไงบ้างครับ มันทำให้ต่างจากการฝึกแบบมืออาชีพขนาดไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่อาจจะเป็นหัวใจของความมหัศจรรย์ทั้งหมดเลยก็ได้ คือในยุคที่ทุกอย่างมันแบบว่าถูกปรุงแต่งจน perfect ไปหมด เสียงในสตูดิโอนี่ผ่านการปรับแต่งนับครั้งไม่ถ้วน แต่การเรียนรู้ของต้นข้าวคือการซึมซับจิตวิญญาณเพลงลูกทุ่งโดยตรงจากชีวิตจริง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเสียงที่มันดิบแล้วก็จริงอย่างที่หาที่ไหนมาเทียบไม่ได้เลย มันมีร่องรอยของชีวิต มีความสุขความเศร้าแฝงอยู่ในทุกคำร้องเลยค่ะ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าความแท้หรือ authenticity สินะครับ ที่คนฟังโหยหามานาน พอได้ยินปุ๊บก็ก็รู้สึกเชื่อมโยงได้ทันที
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้มองลึกลงไปอีกนะคะ ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ในไทยนะคะ ที่น่าสนใจคือมันเป็นกระแสระดับโลกเลยด้วยซ้ำ ถ้าเรามองไปที่วงการเพลงคันทรีในอเมริกา เราจะเห็นศิลปินอย่างไทเลอร์ชิลเดอร์สที่ดังขึ้นมาด้วยเสียงร้องดิบๆ ไม่ปรุงแต่งๆเหมือนกัน เป็นเหมือนการตอบโต้กระแส bro country ที่เน้นภาพลักษณ์ฉาบฉวย สิ่งที่ต้นข้าวทำอยู่เนี่ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นวัฒนธรรมโลก ที่ผู้คนกำลังโหยหาอะไรที่มันรู้สึกว่าจริง
กันเนี่ยมันพิเศษกว่าคนอื่น
ปกติเวลาเราพูดถึงลูกเอื้อน เราจะนึกถึงเทคนิคการสั่นเสียงที่เพราะๆใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ทำให้ลูกเอื้อนของต้นข้าวไม่เหมือนใครเลย ก็คือการควบคุมระดับเสียงที่เล็กมากๆค่ะ ในระดับที่เรียกว่าไมโครโทน คือในขณะที่นักร้องส่วนใหญ่จะรักษาระดับการสั่นของเสียงให้คงที่ แต่เธอสามารถปรับให้เสียงมันแฟลตลง หรือ sharp ขึ้นนิดๆ ตอนที่กำลังเอื้อนได้ ซึ่งมันไปคล้ายกับเสียงสะอื้น หรือเสียงแตกพร่าตามธรรมชาติของคนเรา เวลาที่เสียใจจริง ๆ มันเลยฟังดูไม่ใช่เทคนิคที่ฝึกมา แต่มันคืออารมณ์ที่ถูกปล่อยออกมาจริง ๆ ซึ่งยากมากค่ะ เลียนแบบได้ยากมากๆ
เข้าใจแล้วครับ มันคือความไม่สมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเอง แล้วเรื่องราวชีวิตที่ลำบากของเธอ ที่ต้องไปร้องเพลงเปิดหมวก ขายของออนไลน์ช่วยคุณย่า เจออุปสรรคสารพัด มันก็คงเป็นเหมือนวัตถุดิบที่บ่มเพาะให้อารมณ์ในน้ำเสียงของเธอ มันเข้มข้นขึ้นไปอีก
แน่นอนเลยค่ะ ประสบการณ์พวกนั้นมันหล่อหลอมให้เสียงของเด็กสาวคนนี้ มีวิญญาณที่แก่เกินวัย และความทรหดอดทนที่ว่ามาก็เหมือนกันการเตรียมความพร้อมให้เธอสำหรับเวทีที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลมันก็คือรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ
การเป็นแชมป์ หกสิบแปด สมัยซ้อนนี่มัน มันแทบจะเป็นตำนานไปแล้วนะครับ คือเป็นการยึดเวทีนั้นไว้ด้วยสมบูรณ์เลย และจุดระเบิดที่แท้จริงก็คือตอนที่เธอเลือกร้องเพลง ดาวเรืองดาวโรยของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
การเลือกเพลงนั้นเหมือนกับการกดปุ่มปลดปล่อยพลังงานบางอย่างที่มันอัดอั้นอยู่ในใจคนฟังมาหลายสิบปีเลย คลิปการแสดงนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่ายอดวิวก็คือคอมเมนต์ของผู้คนค่ะ
ผมยังจำได้เลย ฟีดโซเชียลมีเดียตอนนั้นระเบิดเลยครับ มันไม่ใช่แค่คอมเมนต์ว่าร้องเพราะจัง แต่มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากจริง
ใช่ค่ะ คอมเมนต์อย่างเหมือนวิญญาณแม่ผึ้งกลับมาหรือ นี่คือสิ่งที่รอคอยมา สามสิบ ปี มันสะท้อนอะไรที่มากกว่าแค่คำชม การเปรียบเทียบกับคุณพุ่มพวงนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญในการถอดรหัสปรากฏการณ์นี้ในเชิงวัฒนธรรม
ๆ มันสะท้อนถึงความโหยหาอดีตหรือ nostalgia ใช่ไหมครับ
มันลึกซึ้งกว่านั้นอีกค่ะ มันไม่ใช่แค่การคิดถึงเพลงเก่าๆนะคะ แต่มันคือความโหยหายุคสมัยที่คุณพุ่มพวงเป็นตัวแทน ยุคนั้น เพลงลูกทุ่งคือเสียงของคนทำงาน คือบทบันทึกเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรน ความรัก ความผิดหวังของคนรากหญ้า คุณพุ่มพวงคือกระบอกเสียงของคนเหล่านั้น และสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ เสียงของต้นข้าวคือเสียงแรกในรอบหลายสิบปี ที่สามารถเชื่อมต่อกับรากเหง้าทางวัฒนธรรมนั้นได้อย่างแท้จริงอีกครั้ง
อ๋อ
แสดงว่าเธอไม่ใช่แค่การกลับมาของพุ่มพวง แต่คือการกลับมาของจิตวิญญาณแบบนั้นในยุคใหม่ แต่ก็มีคำถามนะครับว่า มีนักร้องเก่งๆ หลายคนก็พยายามจะเดินตามรอยทางนี้ ทำไมต้องเป็นเธอ อะไรคือสูตรสำเร็จที่ทำให้ต้นข้าวสุปรียากลายเป็นคนนั้นได้ครับ
ถ้าให้วิเคราะห์นะคะ มันมี สาม ส่วนประกอบหลักที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเลย หนึ่ง คือเสียงร้องที่หาตัวจับยากอันนี้เราคุยกันไปแล้ว สอง คือเรื่องราวชีวิตที่จับใจ และ สาม คือบุคลิกส่วนตัวของเธอเอง แต่สิ่งที่น่าถอดรหัสจริง ๆ คือทำไมส่วนผสม สาม อย่างนี้ถึงทรงพลังเหลือเชื่อในยุค สองพันยี่สิบห้า
ผมพอจะเดาได้ว่าคุณกำลังจะพูดถึงเรื่อง ความกตัญญูกับความอ่อนน้อมของเธอใช่ไหมครับ แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะว่า ในยุคที่อืมภาพลักษณ์สำคัญกว่าทุกสิ่ง การแสดงออกถึงคุณค่าดั้งเดิมแบบนี้ มันคือตัวตนจริง ๆ ของเธอหรือเป็นแค่การสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่ชาญฉลาดบนโซเชียลมีเดียกันแน่ครับ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยม และเป็นคำถามที่หลายคนก็คงคิดอยู่ในใจเหมือนกันค่ะ แต่ดิฉันมองว่าไม่ว่ามันจะเริ่มต้นจากอะไร ผลลัพธ์ของมันคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือมันได้กลายเป็นการลงประชามติของสาธารณชน เพื่อต่อต้านความปลอมของยุคสมัยไปแล้ว ในยุคที่เต็มไปด้วยความฉาบฉวย การเห็นเด็กสาวคนหนึ่งยกมือไหว้ทุกคนอย่างนอบน้อม พูดถึงคุณย่าด้วยความรักอย่างจริงใจเสมอ มันคือความจริงที่จับต้องได้ค่ะ ผู้คนไม่ได้แค่ซื้อเสียงร้องของเธอ แต่กำลังสนับสนุนคุณค่าที่เธอเป็นตัวแทนอยู่ด้วย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าความสำเร็จของเธอคือชัยชนะของคุณค่าแบบดั้งเดิมในโลกสมัยใหม่ แต่การที่เธอถูกยกให้เป็นขวัญใจมหาชน เป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดีแบบเนี้ยมันไม่สร้างแรงกดดันมหาศาลให้เธอบ้างเหรือครับ มันเหมือนเป็นการตีกรอบว่าเธอต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า
นั่นคือความท้าทายบทต่อไปของเธออย่างต้องไม่สงสัยเลยค่ะ การถูกวางบนแท่นบูชาทางศีลธรรม มันมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงลิ่ว ซึ่งอาจจะจำกัดการเติบโตหรือการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ในอนาคตได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเกราะป้องกันชั้นดี ที่ทำให้เธอได้รับความรักความเอ็นดูจากผู้คนอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินหลายคนไม่มีนะคะ
จริงด้วยครับ แต่ก่อนจะไปถึงอนาคต ตอนนี้ผลกระทบเชิงบวกที่เธอสร้างขึ้น มันแผ่ขยายไปทั้งวงการแล้วจริง ๆ นะครับ ไม่ได้หยุดแค่ตัวเธอคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ เธอได้ปลุกวงการให้ฟื้นคืนชีพของจริงเลยนะ ดิฉันได้คุยกับคนขับแท็กซี่คนหนึ่งอายุราวๆหกสิบ กว่า เขาเปิดคลิปของต้นข้าวในโทรศัพท์ดูตลอดทางเลย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงจากนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่มา ยี่สิบ ปีแล้ว พอได้ยินแบบนี้เราจะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสในโซเชียลมีเดีย แต่มันเจาะเข้าไปถึงหัวใจของคนทั้งประเทศแล้วจริง ๆ ยอดวิวเพลงลูกทุ่งเก่าๆใน YouTube พุ่งสูงขึ้น คนรุ่นใหม่เอาไป cover ใน TikTok ร้านอาหารข้างทางกลับมาเปิดเพลงของเธอ นี่คือการฟื้นคืนชีพของจริงค่ะ
และการฟื้นคืนชีพนี่แหละ ที่กำลังนำเธอไปสู่ทางแยกครั้งประวัติศาสตร์บทใหม่ นั่นก็คือการแข่งขันไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
ยี่สิบห้า ที่เดิมพันมันสูงมากจริง ๆ
สูงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ เพราะรางวัลสำหรับ สาม อันดับแรกของสายบันเทิง คือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square ใจกลางนิวยอร์ก แล้วก็บิลบอร์ดที่ เอ็ม บี เค Center และได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์คะแนนล่าสุดณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือขับเคี่ยวกันแบบวินาทีต่อวินาทีเลย
เรามาดูคะแนนกันหน่อยดีกว่า อันดับหนึ่งตอนนี้คือคุณฝ้ายพิริยาที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง โหวต ตามมาติดๆด้วยอันดับ สอง คือต้นข้าวสุปริยาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดสิบเจ็ด โหวต และอันดับ สาม คือคุณเบกกี้ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง โหวต จะเห็นว่าคะแนนมันใกล้กันมาก พลิกกันได้ตลอดเวลาเลย
ดูเดือดมากค่ะ แต่มีจุดพลิกผันสำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือคะแนนที่เราเห็นกันอยู่นี้ ยังไม่นับรวมคะแนนจาก เอส เอ็ม เอส ซึ่งทางผู้จัดจะเก็บไว้เป็นไพ่ใบสุดท้าย แล้วนำมารวมในวันสิ้นสุดการโหวต คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เดี๋ยวนะครับ จริงเหรอครับ แปลว่าคะแนนที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาได้เลยนะสิ คะแนนจริงอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในวันสุดท้ายเลย แบบนี้มันมันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างดราม่าขั้นสุดเลยนี่นา แล้วมันส่งผลต่อพฤติกรรมการโหวตของแฟนคลับยังไงบ้างครับเนี่ย
มันทำให้ไม่มีใครวางใจได้เลยค่ะ แฟนคลับต้องทุ่มโหวตกันจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะไม่รู้ว่าคะแนนที่ซ่อนอยู่ของฝั่งตรงข้ามมีมากขนาดไหน มันคือสงครามจิตวิทยาดีๆ นี่เอง แต่ลองนึกภาพตามสิคะ ภาพของนักร้องลูกทุ่งที่มีลูกเอื้อนแบบไทยแท้ๆ ไปปรากฏอยู่บนจอบิลบอร์ดท่ามกลางแสงสีของ Times Square มันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก
แค่คิดก็ขนลุกแล้ว มันมีความหมายมากกว่าแค่ชัยชนะส่วนตัวของศิลปินคนหนึ่งไปไกลเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการปักธงทางวัฒนธรรม มันคือการประกาศให้โลกเห็นว่า นี่คือเพลงลูกทุ่งของไทย และมันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าเธอทำได้ มันจะเป็นการเติมเต็มเรื่องราวของผู้ปลุกลมหายใจให้วงการได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และเป็นบทพิสูจน์ว่าเสียงที่เกิดจากความจริงใจในห้องเช่าเล็กๆ ก็สามารถเดินทางไปได้ไกลถึงใจกลางมหานครของโลกเลย
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งแล้วก็น่าเอาใจช่วยจริง ๆ นะครับ จากเด็กสาวสู้ชีวิตในห้องเช่า สู่แชมป์ผู้ทุบสถิติ กลายเป็นความหวังของทั้งวงการ และตอนนี้กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญสู่เวทีระดับโลก
ใช่ค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ เมื่อศิลปินที่เติบโตและเป็นที่รักของผู้คนจากความจริงใจ และรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้กำลังจะต้องก้าวเข้าไปสู่เวทีระดับโลก ที่ขับเคลื่อนด้วยกลไกการตลาดสมัยใหม่ที่ซับซ้อน และบางครั้งก็ฉาบฉวย
คำถามก็คือ ศิลปินคนนั้นจะสามารถรักษาแก่นแท้ และหัวใจสำคัญของตัวเองที่ทำให้ผู้คนรักเขาตั้งแต่แรกไว้ได้อย่างไร
ท่ามกลางสมรภูมิที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง และบางที นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่แท้จริงบทต่อไป ในตำนานที่เธอกำลังเขียนขึ้นด้วยเสียงของเธอเองครับ